ดีดีชวนชมไปดูอันซีนของจังหวัดลพบุรีกันสักหน่อยนะคะ ทริปนี้ต้องเริ่มต้นด้วยการนั่งเรือ แล้วก็ไปชมสะพานผุดกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ หนึ่ง ปี มีให้ชมเพียงระยะเวลาสั้นๆ สาม เดือนในช่วงหน้าแล้งเท่านั้น ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมให้ถึงที่ค่ะ นั่งเรือไปเลยแบบนี้นะคะคุณผู้ชมพาทุกคนมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนของลพบุรีนะคะที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะเพราะว่าที่นี่มาพร้อมกับสะพานผุดกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อย่างที่เห็นเลยนะคะที่สะพานแห่งนี้โผล่ให้เราได้ชมในช่วงที่น้ำลดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมซึ่งเป็นช่วงที่น้ำแล้งนั่นเองโดยประวัติความเป็นมาของสะพานผุดแห่งนี้ถูกสร้างมาแล้วกว่า สามสิบ ปี มีชื่อจริงนะคะว่าสะพานรัชมังคลาภิเษกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่หลังจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เปิดใช้งานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตัวสะพานก็จมลงค่ะ โดยในอดีตถ้าย้อนไปนะคะคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นสะพานเชื่อมเข้าออกหมู่บ้านมะนาวหวาน ก่อนที่จะมีการสร้างเขื่อนค่ะเพราะว่าเป็นพื้นที่อยู่อาศัยและเป็นชุมชนเก่าของชาวบ้านตำบลมะนาวหวานในสมัยก่อนนั่นเอง ตัวสะพานเนี่ยยังคงสภาพดังเดิมเลยคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะ แล้วก็จะโผล่พ้นเหนือน้ำขึ้นมา ให้เราได้เห็นเด่นชัดในช่วงที่ระดับน้ำภายในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลดลงในช่วงหน้าแล้งนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะจะไปนั่งเรือเพื่อไปชมสะพานผุดปรากฏการณ์ที่ หนึ่ง ปีมี หนึ่ง ครั้ง เน้นย้ำนะคะว่ามีให้เราได้ชมตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะคะซึ่งเป็นช่วงหน้าแล้งนั่นเองนะคะทำให้ระดับน้ำในเขื่อนเนี่ยลดลงนะคะแนะนำให้ไปเที่ยวกันได้ในช่วงพระอาทิตย์ตกก็ยิ่งสวยนะคะเราจะได้เห็นวิวพระอาทิตย์ตกจากบนสะพานได้อย่างสวยงาม สามารถติดต่อขึ้นเรือได้ที่ท่าเรือมะนาวหวานนะคะอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะคะโดยมีค่าบริการประมาณ ห้าร้อย บาททั้งขาไปและขากลับนะคะนี่คุณผู้ชมเมื่อสักครู่พอไปถึงตัวสะพานนะก็ต้องไปรวมกลุ่มกันถ่ายรูปด้วยกันกระโดดขึ้นหน่อยนะคะเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์
มาถึงแล้วนะคะสะพานผุด
กดแชร์
กลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นั่นเองค่ะ
ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหกนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ